แล้ว โอ้ putuh. ไอ้เหี้ยเอ้ย ขาดเฉย โอ้ ควาย ขักช็อกฮะ สัตว์เอ้ย Assalamualaikum deh. Hari ni kita mari tera ngan upe Hunter Z29, upe kayu hok buat teh Hunter, mari dengan tali PE3 kono pelah. PE3 ni yo duk di hargo 205. Gi cari dale keda jua apo, wak tengai tu, gi cari buleh lah. Nak ti keda dah, rasa ado lakok lah deh. Kalu tak dok keno tak cek cari cerito pun tak apo deh. Cek cari tuai Hunter diri pun tak apo deh. Lepas tu kita mari balik sesi elok deh. สวัสดีครับน้าๆ วันนี้ผมมากับเหยื่อ Hunter Z29 ฮะ เหยื่อไม้ เหยื่อตัวใหม่ของค่าย Hunter มากับสาย PE3 คอนอพัทฮะ คอนอพัทตัวนี้รู้สึกว่าราคาอยู่ที่ 250 ฮะ ตามหาได้ตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปฮะ ถ้าเกิดว่าหาไม่ได้ก็ติดต่อมาหาผมเลย หรือว่าติดต่อไปหาน้าหนึ่งเจ้าของ Hunter เลยก็ได้ฮะ โอเค เดี๋ยวมาชมคอกนี้กันฮะ โอเค เดี๋ยวมาชมฮะ วันนี้มาตกชะโดบึงบัว นี่เสบียงข้าวก็เตรียมมาแล้วฮะ ข้าวเช้าฮะ <laughs> Nasi pagi deh. Okey. Mari tengok kok ni pulok deh. มาอีกแล้วครับท่าน มาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว Tak tahu lah, ado upe le mulut ke, tak ado upe le mulut doh, tak tahu. Mugo saat ni dio tak tubik doh ni.
ไม่รู้ว่าเหยื่อที่ ขาดไปเมื่อกี้จะอยู่ในปากหรือว่า ยังไม่อยู่เพราะว่ามัน ดิ้นออกแล้วเมื่อกี้ เฮ้ย ได้แล้วครับ ได้ตัวแล้วครับนี่ ได้ตัวจนได้ครับนี่ เหยื่อกูเมื่อกี้อยู่ไหน ออก เหยื่อเมื่อกี้อยู่ไหน ได้ตัวแล้วครับ โอเคเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปนะครับก่อนนะฮะ